สบายดีนะมือนี้ข้าพเจ้าก็จิมาต่อบทเรียนที่อ p ที่หนึ่งที่ผ่านไปเนาะอันนี้ก็เป็นเ p ที่สองก็คือขออจีบโปนข้อมูลใส่ในาดาต้าเบสหรือฐานข้อมูลเนะาะหลังจากที่เข้ามาหอบนี้แล้วเนาะมันจะมีที่เราสางไว้ในคลิปที่ต่อไปนะคลิกเข้าไปเลยก็คือ ตัวนี้มันบอกว่าซื้อแลนนะานามสกุลเนาะโบเบลามิมาปอร์ในได้อันนี้ก็คือเขาเลือกเป็นรัตโอโ,โตอ้เนาะเขาปอนี่โบได้อ่าบอกกดเรื่องกับโบได้ดังนั้นเขาเขียนซื้อของพวกเกี่ยวไส้เนาะอาจจะเป็นอ่าซื้ออะไรก็ได้เนาะอ่าเป็นภาษาลากก็ได้ขเขียนภาษาลาวหรือ ก่อนะนัคนตอบไปเมนเงียยโมโมเจ็ดเอ่อโมหกนะโมหกจำสองหรือนิ่งวัเด็นปีเกิดเขาสามารถเลือกตัวนี้ได้นะเลือกตัวนี้ได้อันนี้เป็นอาจารย์ยกตัวอย่างเด้อ สมมุิวาเอาบุอยักษ์เลือกตัวนี้ขอพิมพ์ใส่เลยวันที่วันที่สิบห้าเดือนสองปีสองน,นี้กดกดอินเตอร์ไป่ะอ,า,อาซีบนกเรียนซื้อพอ sư mẹ kêu à si pas sơn mình mình có thể ăn nhiều thứ dạng mà khó chơi nam ban na hạ năng à nhiều này đây mường บัวละนาแขวงม,ม่วนสมุดวัโทรก็ใสูนสองศูนย์ห้าสี่ห้าสี่ห้าหกห้าโอเคงเตะไปเตะไปพวที่สองก็คือนานาคนหนึ่งนะ มังคอยมันนี่สมมติตัวอย่างเนี่นะห้องโมโกสองลงมาวันเดือนปีเกิดเดือนอป,อปีสองพันสิบนักเรียน นี่คือป่งอานี่หนักนานโอสตี้นี่กอย่างได้ภาษาสน านนะาอันนั้นเมืองบัวรลบหาแคลงขมหมวดคือเก้าในนะั้นแล้วก็น,นีสก็0สองศอันลักเก้ากัเก็ดเก้าแอ่าให้นาะให้ป้อนเรื่อยๆไปมับนบริย่างนาะป้อ,ยอยนะนไปป้อนไปหลังจากนั้น ทีเด็ดปนการที่กำหนดแล้วเนะวาะบ่วสิบคนบ่บวาสาวคนบ่บวาหาคนนะหลังจากนั้นที่ปอนแล้วแนละ้วเนาะให้เขาปิดออกตรงนี้ปิดออกตรงนี้กคตเหยียดนะเพราะว่ามันบอกว่าเขาแก้ไขบางสิ่งบางอย่างในอาของประวัตินี้ ธนาวาต้องกดเย็ดนะถ้ากดเย็ด hey. ม okay ันจะบันทึกให้ถ้ากดโน้งมันจะบุบันทึกให้แต่ตัวนี้นะให้กดเย็ดเคหลังจากนั้นเขาไปเมืองบัดนี้คลิกเสือเมืองอ่าคลิกเมืองเมืองตัวนี้นี่เขาติดตั้งอ่าส่วนเมืองเมืองโอลพานนี่ส่วนศูนย์หนึ่งอ่าตามที่ที่เขาตั้งมาส่วนนี้เรือหนึ่งอ่าหรือว่าเป็นรหัสโซ่เฮ็ด ซื้ออ่นซื้อเมืองก็คือบัวลาพาเนาะบัวลาพาสมมติว่าหกแมนมหาไซหนึง่งยมมะ มันลามวนว่าเอาสามเมืองมาลาศจะบุกคือกันเด้ออ่าอามจะเปลี่ยนภาษานั่นเป็นฟอนเทสลาดพอน้องกับคลิกใซตตัวนี้นะแล้วมันเลือกตัวนี้อันนี้ขนาะอเนกขวตัวหนังสือขนาะขอัตัวหนังสือเห็นบอกแต่ตัวนี้เป็นจะเป็นอ่าเป็นเป็นฟอนเป็นนนนะเลื่อนลงออโตพีถ้าเพสลาดมันอยู่แถวตอวตพีเห็นบอก เลื่อนลงเลยมาตุพ้พีอันเดะมันจะเขียนว่าเพชราลาดโอทีนี่เนาะเห็คลิกซ้ายเอาเลยเห็นบ่ตัวน,นี้ขนาดแล้วแต่ดีเอาสุดเลยนะซี 14, มันเป็นใหญ่12อ,อามาประการเลยเนาะ,ะมันจะถ่านเลยคือ12เนาะอันนี้ก็อปิดออกกดแยกคือเก่าเนาะมันคือไว้อันนี้ไปแขวงคือไปใสแขวงตัวน,นี้แขวงมันจะเป็นตั้งเป็นนั่งก้อน ขมวนสมมติว่าแปลงนหครับขมวนเหมือนหนึ่งเนาะในแมนต่อไปสรารวันออสรารวันเขตนะนเกษต,ตรอ๋อมหัวนี้เป็นอือฮึสาม อันนี้เป็น2สอืองสาวัลสารวัลอ่าเอาเป็นชันี้ตัวอย่างนะหลังจากที่เหาเห็สเดสำเร็จแล้วนะอันนี้อย่าลืมให้เปลี่ยนเป็นพิศซ่าพิกลถ้าเบียักเลือกเลยนี่เด้เฮ้จะหอพิมหมาเลยนะหรือห่อพิมพ์รัดเลยมี มันจะมีอ่า ph นะพิมพ์สองตัวนี้แล้วมันจะออกมาเป,เป็นเลยให้กดอินเตอร์บนันนี้อ่าเลือกขนาดตามใจหรืออัตามมาตการเลยมาเป็นน,นะอ่ามันก็นจะเป็นพินเศษลา,ากวดขึ้นเบิงกวดเยด็ดอ่าตัวนี้ก็สําเร็จแล้วนะเคผ่านตัวนี้หลังจากแต่เบิงเมืองเมือง เอาเคผ่านดังนั้นมาเบิ่นแขวงเค okay, ผ่านนั้นเวลาพน้องปิดออกเนาะให้ปิดออกแล้วนะปิดออกปุ๊บเขาไปบเ,เาาบิ่งอยู่ใส่เนาะคันให้แล้วเขามาเบิ่งอยู่ในคอมพิวเตอร์พอเป็นยัางไปเบิ่งอยู่ในคอมพิวเตอร์เขาไปบันทึกอยู่ในคอมพิวเตอร์หรือเขาไปเก็บไว้ใน คอมพิวเตอร์เนาะให้คลิกไปเบิ่งเลยคลิกเข้าไปแล้วมาเบิ่งในซองดีเนาะมันมีซีกับดีวงเล็บมันมีวงเล็บเนาะวงเล็บเห็นบอกโอเคคลิกเข้าไปแล้วขยายติดเต็มจอเนะาะถ้านทำมันน้อยขยายมาเบิง่งนคำว่าซื้อตัวเองเนาะอันนี้อาจารย์เขียนซื้อของตัวเองเนาะมาเบิง่งมันจะมีเป็นลาลาแอนบอกเนาะให้คลิกเข้าไปเลยมาเบิ่งมาตัวนี้่ต้องตกใจเนาะให้กดโอเค โมแมนตัวนีน้อาจารย์เคียนว่าสอนเพชรน,นะโอ้นี่นี่นี่นปไปเลยอ่ามันจะเห็นของแต่ละคนเนาะโอเคคลิปนี้กับมดทัวนี้เนาะคลิปที่สองคล,คลิปที่สามไปอาจจะเป็นการใส่ใส่สัมพันธ์เนาะโอเคเข้าใจถ้า เบ่งแล้วมักรือให้กดกดแชร์และกดสีเพิดนะขอเขอบใจที่ทานคำสุม